นี่ครับ หอมเหลืองโอ้เป็นตาแซ่บคักนี่ ข้าวจี่หนาวๆครับอากาศหนาวครับมื้อนี้ เริ่มหนาวแล้ว หนาวคักเลย นี่นะครับโอ้
หอมปะ
คัก มาทานมาทาน สวัสดีครับพี่น้อง
หืม
วันนี้ ผมริวพินซิ่งอีสานไลฟ์สไตล์นะครับก็ไอซอ พอดี
เอาสวัสดีครับผมโอ้ทำไรคุณเนี่ย
พอดีเขา พอดีข้าวเหนียวเลียครับก็เลยคิดพ่อเมนู
แค่ยัง
ข้าวจี่ทาไข่ครับ
เขากีท้าใคร
แมนครับ
ไม่ล่างไปนี่
โอ้ คือใหญ่เถอะวะ
คิวไงคือ
<laughs> คือคัก
มันหนา
อืมสูสีเด้อนี่
โอ้
<laughs>
เบิ่งเบิ่งบักบักหัวคนน่ะโอ้โห
พอแล้วพี่พอแล้ว นี่ครับเตาเตาย่างเฮา อันนี้ใกล้สุกแล้วนี่ ไหนพวกนี้
ไอ้ไอ้ เกลือไม่ต้องใส่เด้อมันเค็มแล้ว
นี่ครับ หอมเหลืองโอ้เป็นตาแซ่บคักนี่ ข้าวจี่หนาวๆครับอากาศหนาวครับมื้อนี้ เริ่มหนาวแล้ว หนาวคักเลย นี่นะครับโอ้
หอมปะ
คัก มาทานมาทาน เอาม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 า มาย่างนะเมื่อกี้นะ
ไข่ปะ ปั้นนี่ใส่ไข่ปะ
โอ้ยไอ้สอ
ครับ
มันก็คือแต่พี่
ยังคือยัง
โอ้ยคือหัวจรวดใช่ปะนี่ครับไข่เตรียมพร้อมเดี๋ยวต้องให้มันนั่นให้มันนั่นเขาเอิ้นมาอย่างไรให้มันมันหมาดบ่
เขากี้บ่ แมน
ย่างให้มันได้อย่างน้อยเนาะแล้วก็ ค่อยเอามาทาไข่ทีหลังกันมา
แมน
โอเคครับ
ตามสูตรดิ
ไปไปเฮ้า
เกี๊ยวไม่ต้องใส่แต่ตะกี้มือกับพ่อแห้งหรอ
โอ้ยเค็มครับ
ที่มึงดูมันเค็มบ่
ไปอยู่กันคือเก่าเหรอครับ ไอ้สอ แล้วก็ผม พูดขยายใหม่ แล้วก็เบนซ์ครับเบนซ์เบนซิ่ง
ยังใครบ่
บรรยากาศหนาวครับพี่น้องเริ่มหนาวเราอยู่กรุงเทพก็หนาวครับเดี๋ยวนี้ ยังไม่ได้ได้เสียกันยาวเลย
หนาวยี่สี่ เราต้องหำหดตัวนี้หำตรงอยู่
อันนี้ก็โหดอยู่คือกันครับนี่โอ้ยสิบกับบริโหดทาง
อากาศหนาวมันต้องเราเขาอุ่นแม่นสิเขาทา
เอ้ ยคือที่ ต้อง เนาะ
บ่บ่บ่กินข้าวจี่ทาไข่
กูสักวันหนึ่งตับปั้นนี่นะวะ
คันผู้สาวเห็นเขาก็สิติดใจแท้พี่
โอ้
โอ้เนาะมีหดหัวบากพร้อม
ผู้ใดปั้นก็คือปั้นโอ้
<laughs> เขาจี้หัวบากครับพี่น้อง
ไอ้ตัว
เขาจี้ท่าไก่
อันของอันของของของคนปั่นมันใหญ่ขึ้นจังสี่บ่
เอาเคียงกัน
สูสี
โอ้
โอ
โอ้้
มันจังสีซ้ำ
แสดงแสดงว่าพี่น้อยเห็นว่านี่
โอ้ย
ของไอซอซ้ำนี่ครับพี่น้อง
โอ้ มึงดู
<laughs> นี่ครับ
เขากี้
เออ
โอเค
หูเหี่ยวนี่ครับซ้ำนี่ <laughs>
ไป เอาละบ่เอาไป
ได้เลย
ได้แล้วบ่สุกแล้วบ่
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อย
ใส่อีกไอ้น้ำค่อยสิแซ่บ
มันจริง ใช่หลายมันที่ดี
นั่นล่ะ
บ่มีหยังครับมื้อนี้เมนู
แซ่บใส่หลาย
ยุ่งก็หลายโอ้
ใครก็เป็น
แต่ว่ากับบรรยากาศหนาวเย็นสบายครับเริ่มแล้ว
นี่นี่ยกตัวไปบางเสียนที่ดัง
หอมครับพี่น้องหอม เฮ
ดมไก่เด้อ้
ยอย่าดมไก่อย่าด่าดังเด้
กล้ากินดอกโควิดจังขี้ดังติดบ่มัน
ว้ายนั่นล่ะมองมันนัวน่ะ
อืม
ขี้ดังเจ้าของกล้ากินอยู่
บรรยากาศหน้าหนาวบ่มีหยังครับบ้านเฮาอีสานบ้านเฮาก็ มีแต่จี่ข้าวครับ คืออาหารหลัก เมนูแบบสำหรับหน้าหนาวซะเว้าซื่อ
เขาบ่เห็นเวลาย่างกล้องอยู่เสกล้องมาเบิ่งนี่แม่เนาะ
เห็น
เออ
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายถ่ายให้เห็นแบบใกล้ๆก็ได้ครับพี่น้อง แต่ว่าผมก็ซูมนั่นแหละ แล้วเดี๋ยวให้เห็นใกล้ๆเนาะ นี่ครับ
ห้าร้อยกว่า
ทางหนึ่งถามซื้อเสียกันแล้วครับ จานปูด ถามซื้อเสียกันแล้วครับ
เป็นตะปุ่นหั่นดอก
<laughs> นี่ครับ ย่างครับเดี๋ยวจะว่าต้องรอรอทาไข่อีก สีเหลืองดีกว่านี้ครับ หอมเลยครับ
หกร้อยกว่าข่อยต่อเพิ่น
อันได้เสื้อป่ะเสื้อไอ้ก็ซื้อมาประมาณหกเจ็ดร้อยกันแต่ว่าต่อได้
ข่อยไปต่อเพิ่นเด้
เออ แม็กอันป่ะอันนี้แม็กป่ะเนี่ย
ยินแพง บ่ ยังข่อยไปต่ออยู่ตลาดนัดว่าต่อรถแล้วข่อย
แพงอยู่แล้วเสียยิน
ตัวนี้นี่สองสามปีแล้ว บ่ค่อยได้ใส่
แต่มันสีแทงสีแทงงามเด้
เอาครับเบิ้งครับ
เนี่ยสีของ
ไปเรื่อยๆตัดไป
เราจะเบิ้งตอนทาไข่นะครับพี่น้อง
ข่อยมักเด้สีของอีหลี
ร้านสีเหลืองขนาดใด
อยู่นี่ล่ะอยู่เบื้องนี่ล่ะ
ครับพี่น้อง
เบิ่งอยู่ไสเบิ่ง
ย่างพอมันแหมๆเหลืองๆจังหน่อยแล้วเรามาทาไข่ต่อนะครับ
แต่เบิ่งข่อยยังบ่รู้จัก
อ่า โรยไข่นะครับ
เบื้องมองที่เขาเอื้อมมึงจอดรถเป็นตั้งนั่นน่ะ
โอ้ยมันไม่เห็นเนาะ เอาไปยังไม่ยัง
เห็นบ่
มันต่ำผลไม่มีแน่นอนนี่เดี๋ยวผม
มองเขาลือออกไง
นี่ครับ โรยไข่
ที่ว่าพวกลั่น ลั่น
อันที่ว่ามันเป็นจอดรถตรงเทิงมึงขายของอยู่ข้างล่างกันวะ
โรยไข่มันให้มันเหลืองนะครับหอม
อันนั้นมันบ่แม่นอัน
เราจีไปย่างอีกรอบนึง
อันนี้บ่
เบื้อง
เขาต้องไปย่างอีกรอบนึงนะครับ
ที่เรามันย่างทะลุกันได้สำเพ็งกับเยาวราชไปกับ ของถม
เบื้องกะ
ยังถมบ่
เส้นเยาวราชมาเรียนเส้นเยาวราชผ่านเยาวราชไป
นี่นะครับ กำลังเหลืองครับพี่น้อง
เขา เอามาจากแม่นมาล่ะ เอา
แม่นแม่น
มาจากแม่นเอาแล่นเขาเส้นเยาวราชไป
เรียกว่าเจริญกรุงซอยต้นๆนั่นว่าที่สามแยก
เออนั่นแหละเยาวราชมึงของไกลลายมึงนี่
เลี้ยวซ้ายไป
ครับพอโรยได้จะน้อยนะปุ๊บนี่กำลังย่อย
แล้วก็
เอาไปย่างต่อครับ
แล่นตรงไปไปเจอไฟแดงแรก
นี่เหรอ
ไฟแดงแรกคันเลี้ยวซ้ายมันจะไปสำเพ็งไปท่าน้ำ
อ่ะหมุนหมุน
จังหวัด
แม่นอยู่
มาที่นี่
อาชิโร่อีกประมาณรอบสองรอบเพราะมันเหลืองนะครับ
เลี้ยวซ้าย มาเลียนตรงไปอีก
ทาไข่ไปรอบนึงแล้ว เหลืองครับหอม รอบสองครับพี่น้อง เอาอีกจะรอบนึง ไข่มันเหลืออะไร
หนาเด้
เฮ้ยเขายังเหลืออยู่อันหนึง
หน่อยพ้นหน่อย
เบียนเบียนเบียน
ไข่เหลืออะไรครับพี่น้องใส่อีกรอบนึงเลย
มามานี่
ใส่ให้เบิดครับ
เจ้า
แต่ว่าส่งมันทีเหนียวติดแขวแน่หน่อย แต่ไม่แห่งหอมครับ
มึงติดคอนะเว้ย
นี่ครับเหลียงโอ้ยย่อยปกๆอยู่ไปน้อง
พวกปัน
ใส่เลย
งานปากเกียบบ่
รอบสุดท้ายครับ
เสียบ
ย่าง
ยำลงกัน
ถ้าเบิ่งเวลาสุกมันเป็นไงครับ ถ้าใครไปรอบที่สองเหลียงอ้อยห้อย โอ้ย คือขนาด พุ่น
คือหยังอ่ะ
จังวะ สูสีได้เลยครับพี่น้องนี่โอ้มันจะเสียบใช่ปะพุ่นนะ
หัวขาวอีกฮะ
อื้อหือหัวด้วยพุ่น
มีหูบ่
หัวหัวโปพร้อมครับพี่น้อง อันคนนี้กระจังไรครับกับไอ้สัว หัวโปครับพี่น้อง
ไอ้สอรอขี่
เออ หอมครับเขากีท่าใครครับพี่น้องพุ่นอ่ะเบิ่งให้เบิ่งใกล้ๆเอา
หัวปูลกปกอยู่บัดนี้กันบังหัวไหม
ยอด ยอดบังครับยอดบักเอ้าแล้วผมจะบีบังมั้งบังอือ อืม
ห่อนวะ
ไอออกต้นทวนพุ่นน่ะเห็นบ่ อืม แซ่บครับพี่น้อง
ว้ายเอาเลือด
เอาเอาถือเอา
มันฟังมันอยู่ใส่อีกแล้วมัน
อันนี้กำลังกำลังกำลังที่เพิ่มอีกแล้วครับ
เดี๋ยวกูตกนะ
ครับผมเขาจีนฮอดถ้าใคร อุ้ยบุญไม่ฮอดเอฟเฟกต์ไม่ฮอดไอขึ้นไหน อืมอยากให้เบื้องเบื้องหลัง <laughs> ครับผม ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้ได้เห็นคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง
ซับตะไคร้ใบมะกรูดลงใส่น้ำ
กดซับตะไคร้บ่
ขอบคุณครับ
โอ้ย